สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันเป็นประจำนะครับกับช่อง โนอาห์การ์เด้น นะครับวันนี้เนี่ยเพชรจะพาเพื่อนๆนะครับมาขยายพันธุ์นะครับโดยการตัดนะครับกิ่งเจ้าตัวเศรษฐีรับเงินนะครับอ่าเพราะว่าต้นเนี่ยเขาสูงมากแล้วเพื่อนๆแล้วก็เป็นทรงเขาค่อนข้างจะยืดเป็นทรงพุ่มไม่สวยเพชรก็จะตัดใหม่แล้วก็เอากิ่งไปชำนะครับเดี๋ยวมาทำไปพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับวัสดุที่ใช้ในการปลูกชำนะครับก็ประกอบด้วย หนึ่ง ก็จะเป็นหน้าดินทั่วไปนะครับอันนี้ของเพชรเนี่ยจะเห็นว่ามันผสมด้วยหลายอย่างอันนี้ของเพชรจะเป็นดินเก่านะเพื่อนๆนะครับก็เอากลับมาใช้ได้นะครับสองเนี่ยก็จะเป็นขุยมะพร้าวนะครับเพื่อนๆอันนี้ผ่านการใช้น้ำแล้วสามเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวแกลบหมักนะครับใครไม่มีแกลบหมักเนี่ยก็สามารถที่จะใช้นะครับแกลบ เก่าก็ได้ครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็สี่เนี่ยจะเป็นตัวมะพร้าวสับนะครับอันนี้ผ่านการแช่น้ำแล้วเหมือนกันนะครับอ่าวัสดุต่างๆเนี่ยนะครับทั้งสี่เนี่ยใช้ในอัตราเท่าๆกันนะครับก็คือหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งโอเคนะครับอ่าง่ายๆครับเพื่อนๆก็เน้นวัสดุที่มีความโปร่งนะครับแต่ก็สามารถที่จะอุ้มน้ำได้ในระดับหนึ่งแล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะครับเพราะว่าตัวนี้วัสดุปลูกเนี่ยนะครับเพชรเน้นว่าถ้าเราเอามาปลูกชำแล้วเนี่ยเพชรจะไว้ด้านนอกเพื่อนๆให้เขาเนี่ยนะครับได้รับน้ำฝนนะครับหรือว่าสามารถจะรดน้ำได้ทุกวันเลยนะครับดังนั้นวัสดุปลูกก็เน้นเป็นวัสดุปลูกนะครับที่สามารถระบายน้ำได้ดีนะครับอันนี้นะครับเราก็ผสมวัสดุพวกนี้ให้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับก็สามารถที่จะนำไปปลูกชำได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาตัดกิ่งกันก่อนนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะเอาไปปักชำนะครับ หลังจากตัดกิ่งเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็จะทาเขาด้วยปูนแดงนะครับอย่างน้อยเพื่อป้องกันราแล้วก็ทำให้แผลเนี่ยของเขาเนี่ยสมานขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับกิ่งไหนที่เขาค่อนข้างที่จะยาวนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะ ตัดนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยสั้นลงได้นะครับเดี๋ยวเราจะตัดแยกไปนะครับปลูกอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ยาวมากๆเลยเพื่อนดูนะครับมากกว่าหนึ่งศอกนะครับ ก็จะตัดออกนะครับก็ประมาณ ท่อนหนึ่งเนี่ยนะครับก็ประมาณสักเท่าไหร่เดีย สักประมาณ สองสาม นิ้วก็ได้เพื่อนๆนะครับหรือว่าประมาณคืบหนึ่งนะครับเพื่อเดี๋ยวเราจะวิธีการตัดของเพชรเนี่ยเพชรเนี่ยจะตัดเป็นแนวทรงป้านๆนะครับเพื่อนๆเหมือนกับตัว ที่ตัดมาที่ขั้วต้นของเขาเนี่ยอย่างน้อยถ้าเรารดน้ำแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราตัดเป็นทรง แบบตัดแบบเขาเรียกอะไรตัดแบบเนี้ยครับทรงป้านแบบเนี้ยนะครับตัดชุบเนี่ยบางทีน้ำเนี่ยจะขังอยู่ในบนแท่นที่เราตัดได้นะครับอาจจะทำให้เน่านะครับดังนั้นเนี่ยเพชรเนี่ยจะนิยมตัดแบบเฉียงๆนะครับ นี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวยอดนะครับตัวยอดเนี่ยสามารถที่จะตัดใบออกนะครับเพื่อนๆ เนี่ย โทษทีครับอาจจะไม่เห็นเมื่อกี้ นะครับสามารถตัดใบออกได้เลยเพราะเดี๋ยวพอเรานะครับพอเราเอาไปปักชำเนี่ยเพื่อป้องกันการป้องกันการคายน้ำของเขานะครับ ก็ตัดออกได้เลยให้เหลือแค่ตัวยอดไม่กี่ใบก็ได้ฮะ นะครับก็ประมาณนี้เพื่อนๆจริงๆตัวนี้สามารถตัดท่อนได้อีกนะแต่ของเพชรเนี่ยขี้เกียจแล้วเพราะว่ามันเป็นตัวยอดของมันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้ทุกกิ่งเนี่ยหลังจากเพื่อนๆตัดแล้วนะครับ ก็ทาด้วยปูนแดงทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็วางทิ้งให้เขาแห้งสักพักหนึ่งแล้วเราก็สามารถที่จะปลูกต่อนะครับ เอาไปปักชำได้เลยนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวเพชรขออนุญาตทาปูนแดงก่อนนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็ทาจนครบทุกกิ่งนะครับ แล้วก็วางผึ่งให้เขาแห้งนะครับก่อนแล้วก็ค่อยเอานะครับไปปักชำโอเคครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราเนี่ยนะครับวางพักไว้แล้วนะครับรอให้ปูนเขาเนี่ยแห้งสนิทแล้วนะครับ แต่อันนี้เนี่ยของเพชรต้องบอกก่อนนะครับ ยังไม่แห้งนะ เพราะด้วยว่าเพชรเนี่ยต้องการประหยัดเวลาด้วยนะครับ เพื่อนๆก็เลยเอาลงปลูกชำเลยดีกว่า เอาลงชำเลยดีกว่านะครับ เพื่อนๆอาจจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อันนี้เป็นตัวที่เพชรจะทำให้ดูนะครับ ส่วนกิ่งอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเพชรก็ไว้ให้ปูนแห้งนั่นแหละนะครับอ่าแต่อันนี้ก็ มาสาธิตให้เพื่อนๆดูเอามาปลูกชำเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ สิ่งที่เพชรเตรียมเนี่ยก็จะมี กระถางเนี่ยใช้ขนาดนี้ก็พอเพื่อนๆนะครับอ่าในตอนแรกที่เราชำเนี่ยนะครับก็ใช้ขนาดสี่หรือว่าห้านิ้วก็พอแล้วเพื่อนๆนะครับอ่าแต่ไม่ควรเล็กไปกว่านี้แล้วก็ไม่ควรใหญ่ไปกว่านี้เนาะเพราะบางทีเนี่ยมันก็ถ้าใหญ่เกินเนี่ยก็เราไม่ค่อยมีที่วางพื้นที่มันน้อยอะเพื่อนๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะเกะกะแล้วก็เป็นถ้าสมมุติว่ากระถางใหญ่เกินไปเนี่ยกว่ามันจะโตเนี่ยนะครับดินมันอาจจะอัดแน่นเกินไปนะครับดังนั้นกระถางขนาดที่เหมาะสมที่สุดในการชำเนี่ยก็อยู่ที่ขนาด สี่ถึงห้า นิ้วนะแรกๆชำไม่ต้องใหญ่มากเพื่อนๆเดี๋ยวพอรากเขาเนี่ยออกนอกกระถางแล้วก็ค่อยๆนะครับขยายเข้าไปนะครับ โอเคทีนี้มาลงมือชำกันเลยเพชรจะทำให้ดูสองกระถางนะครับเพื่อนๆ นะครับโอเคเราก็เอานะครับวัสดุปลูกที่เตรียมไว้เมื่อกี้ครับที่คลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วนะครับใส่ไปในกระถางก่อนนะครับอันดับแรก เออลืมบอกครับอันนี้เพชรจะลองก้นด้วยนะครับตัวตัวเขาเรียกอะไรขุยมะพร้าวที่ล่นเอาขุยมะพร้าวออกไปแล้วนะครับก็เป็นการประยุกต์ใช้นะครับตัววัสดุเหลือใช้นะครับก็จะเหลือเศษใยมะพร้าวนะครับก็เอามาลองก้นได้หรือว่าใครอาจจะใช้ตัวมะพร้าวสับก็ได้ครับแล้วแต่ลองนะครับลองก้นเพื่อที่จะกันวัสดุปลูกเนี่ยเขาจะ หลุดนะครับออกจากกระถางเนาะพอเวลาเรารดน้ำอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะครับแล้วก็ใส่วัสดุปลูกเลยครับ ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับเพื่อนๆนะครับพอประมาณเนี่ยก็ประมาณเนี้ยครับ นะครับแล้วก็เตรียมกิ่งที่เรานั้นไว้เลยครับสองกิ่งครับเพื่อจะใช้เนาะนะครับอ่าก็คือกระถางละหนึ่งกิ่งนะครับเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยครับแล้วก็เอาดินกลบ โอเคครับเพื่อนๆนะครับเราก็ใช้วัสดุปลูกนะครับใส่เติมลงไปต่อให้เต็มเลยนะครับแล้วก็กดนะครับให้แน่นเลยเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าแน่นไม่เป็นไรครับอันนี้เพื่อนๆเพราะว่าวัสดุปลูกอ่ะเราจะมีความโปร่งอยู่แล้วนะครับอ่ะเรากดเนี่ยเพื่อที่จะให้ตัววัสดุปลูกเนี่ยเขาได้รัดกับอ่าโคนนะครับกิ่งพอดีแล้วมันจะเป็นการกระตุ้นให้เกิดรากนะครับ ถ้าหลวมๆเนี่ยรากก็ออกยากนะเพื่อนๆดังนั้นก็กดไปเลยครับเนี่ยเหมือนของเพชรเนี่ยเพชรกดแบบแน่นๆเลยนะเพราะว่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะแน่นเพราะเกินเพราะว่าวัสดุปลูกของเราเนี่ยมัน มันมีความร่วนซุยอยู่แล้วครับอันนี้น้ำพอลดนะน้ำจะลงพรวดเลยเพื่อนๆเดียว นะครับโอเค นะครับในการปลูกกับเพื่อนๆนะครับเราก็ต้องไว้กึ่งกลางเนาะนะครับแล้วก็กดๆนะครับพยายามจัดให้เขาอยู่กึ่งกลาง โอเค แล้วหลังจากนี้นะครับเพื่อนๆเราก็สามารถที่จะเอาไปวางไว้ใต้ร่มไม้ก่อนก็ได้นะครับของเพชรเนี่ยเพชรจะวางไว้ใต้ร่มไม้นะครับหรือว่าเพื่อนๆอาจจะเอาไปไว้ในตามชายคาบ้านนะครับหลบฝนหลบอะไรก็แล้วแต่ครับแต่ของเพชรเนี่ยไม่ได้ซีเรียสเพราะบอกแล้วว่าวัสดุของเราเนี่ยน้ำระบายได้ง่ายครับก็ส่วนมากจะเอาไปไว้ตามใต้ต้นโมกครับ ตามใต้ไม้ใหญ่นะครับอ่า ก็ทีนี้รอระยะเวลาให้เขาฟื้นตัวนะครับแล้วเดี๋ยวเขาเนี่ยจะสวยงามนะครับเขาจะแตกใบเป็นทรงพุ่มสวยงามนะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ เขาเนี่ยเป็นพุ่มสวยงามเพื่อนๆก็พอหลังจากนี้ประมาณสักสองสัปดาห์เขาเริ่มออกรากอะไรแล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาออกรับแดดนะครับแต่พวกนี้เป็นแดดลำไรนะเพื่อนๆนะครับอ่าไม่ได้เป็นแดดที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่งั้นพวกนี้เป็นไม้ในร่มนะครับเป็นไม้ในร่มรำไรนะครับแต่อย่าไว้ในที่ร่มเกินต้นของเขาจะยืดแล้วก็เป็นทรงไม่สวยนะครับถ้าต้นเขายืดเกินไปเนี่ยแต่ถ้า เขาได้รับแสงที่เพียงพอนะครับเพื่อนๆแสงรำไรนะเขาก็จะเป็นทรงพุ่มนะครับอ่าใบสลับซ้ายขวานะครับเขาก็จะเป็นทรงพุ่มสวยเลยทีเดียวนะครับโอเคนะครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆก็ นะครับอ่าอันนี้ทำให้ดูสองนะครับกระถางหรือสองกิ่งนะครับกิ่งนี้ค่อนข้างสวยครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับกิ่งแฝดนะครับเพื่อนๆแตกซ้ายแตกขวาออกมาจากตัวต้นแม่ของเขานะครับอ่าก็อันนี้เพชรสาธิตทำให้ดูเนาะอย่าเรียกว่าสาธิตเลยเรียกว่าทำให้ดูดีกว่านะครับ นะครับต่อจากนี้ก็เอาไปรดน้ำนะครับเพื่อนๆแล้วก็วางไว้ในที่ร่มก่อนนะครับหรือว่าตามใต้ไม้ใหญ่ก็ได้นะครับก็เดี๋ยวเขาจะเติบโตแข็งแรงเองนะครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ อ่าแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆพอดีลุงข้างบ้านแก ขับรถอะนะครับอยู่ในบ้านจัดสรรเนี่ยไปขออภัยด้วยนะถ้ามีเสียงรบกวนอะไรนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นปกติเพื่อนเราเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเดี๋ยวเสียงหมาเห่าเดี๋ยวเสียงรถเดี๋ยวเสียงอะไรมีเพื่อนๆคอมเมนต์มาใต้คลิปเยอะมากแต่เพชรก็ต้องขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยอะเพื่อนๆกำลังอัดคลิปอะเนาะแล้วก็มันมี เนี่ยมันมีเสียงแบบนี้อะครับเพชรต้องขออภัยด้วยนะนะครับเพราะว่ามันเราจะไปบังคับเขาก็ไม่ได้นะครับโอเคนะครับเพื่อนๆก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับนะครับอ่าเจ้าคลิปนะครับอ่าขยายพันธุ์อ่าเศรษฐีรับเงินนะครับก็เป็นใบสีเหลืองๆขอบเขียวอย่างเงี้ยสวยๆนะครับแล้วก็เอาไปไว้ประดับบ้านหรือว่าขยายพันธุ์แล้วก็เอาไปขายจำหน่ายก็ได้นะครับเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยเนาะนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับสำหรับการทำคลิปถัดไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ